อ้าว สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ <laughs> กลับมาพบกับคุณครูเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนสระผสมนะครับ A E จะเท่ากับสระ A ครับถูกต้อง ส่วนมากนะออกเสียงเป็นสระ A นะครับออกเสียงยาวเนาะออกเสียงยาว ออกเสียงยาวนะครับ ออกเสียงยาว มันจะต้องมีตัวสะกดด้วยนะครับและก็จะมีตัวสะกดนะครับ มี ตัว สะกดนะครับ ระหว่าง A กับ E คือ ตัวสะกดจะอยู่ตรงนี้นะฮะจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะมาคั่นระหว่าง A กับ E นั่นเองนะครับเราไปดูคำที่ มีกันเลยเนาะ ใช้ตัวเดิมนะครับสีดำเป็นพยัญชนะต้น อย่างเช่นคำว่า คำนี้เนาะ ตัวแรกจะเป็นพยัญชนะต้นเนาะตัวต่อไปจะเป็นสระ นี่ครับ และตัวต่อไปจะเป็นตัวสะกด ตัวสะกดนี่เอาเป็นสีอื่นดีกว่า เอาสีนี้เนาะ ตัวนี้เห็นไหมฮะ A และจะคั่นระหว่าง E เห็นไหม เนี่ยครับตัวนี้ เนี่ย สังเกตนะ เห็นไหมมันบอกว่า A A E นะครับมีตัวมาคั่นระหว่าง A กับ E จะออกเสียงเป็นสระ ออกเสียงเป็นสระ A ถูกต้องครับตัวนี้ก็เลยออกเสียงเป็นสระอะไรครับ เป็นสระ A โอ้ เริ่มเข้าใจยังเป็นสระ A สระ A ยังไงดูนะครับ ตัวนี้จะออกเสียงลากยาวนะครับลากยาว ออกเสียงว่า date date ยังไงครับดอ ตัว d เท่ากับ d เท่ากับ เขียนเลขออกมาดีกว่าดอเด็ก สระอะไรนะมี a กับ e ขั้น มีระหว่างมาขั้น a e เท่ากับสระ a ถูกต้องครับแล้วก็ตัวสะกดคือตัวนี้นะครับตัวที่3ตัวสะกดคือตัวที่อยู่หลัง a เลยนะ t t เท่ากับทอทหาร ออกเสียงยาวเนาะออกเสียงยาวนะ date date แสดงว่าเป็นไม้โทสะกดได้เลยนะครับแปลว่า วันที่ วันที่นะครับ วันที่นี่ ตัวต่อคำนี้ฮะ ที่เราใช้เล่นทุกวันเลย ทุกคนมีกับทุกคนละ มีเกือบทุกคนเลย นี่ เขียนเป็นช่องดีไหมจะได้ จำ อ้าว อย่างนี้ดีกว่าเนาะ <laughs> จะเข้าใจกันอยู่เนาะเดี๋ยวจะให้เขียนเป็นช่องให้มันให้พวกเราจำได้ง่ายที่สุดนะฮะ อ้าว F ฝึเท่ากับ for fun for fun เนาะ A มี A กับ E มี A มี C มาคั่นระหว่าง A กับ E เลยออกเสียงเป็นสระ A ถูกต้องครับ คราวนี้ตัว C คือตัวสะกดตัว C คือตัวสะกด C เท่ากับ ตัวสะกดเคยสอนไปเนาะ C E จะออกเสียงเป็นซอโซนะครับเนี่ย C E เนี่ยออกเสียงเป็นซอโซ ออกเสียงยาวเลยออกเสียงคำว่า face นะครับ face face แปลว่าอะไรนะ face แปลว่าใบหน้านะครับใบหน้า ที่เราเล่น Facebook กันนะ ตัวต่อไปล่ะ ตัวต่อไปก็ต้อง คำว่า เนี่ยเป็นสระต้นตามด้วยสระ ตามด้วยตัวสะกด เนี่ยมี A A E มี K มาคั่นระหว่าง A กับ E ถูกต้องฮะ ตืดตืดตืดลองเขียนเป็น ช่อง จึ๊บ เป็นช่องให้เลย แบบหนึ่งเป็นช่องไหมเป็นช่องไหม ชุด ชุดชุดเป็นช่อง W W ออกเสียงเป็น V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  เท่ากับ วแหวน มี K มาคั่นเรา A กับ E แสดงว่าเท่ากับสระ A K ออกเสียงเป็น K K คอควายนะฮะดังนั้นคำนี้เลยออกเสียงคำว่าออกเสียงยาวนะ wake wake แปลว่าตื่น เอา ตื่นเนาะ แสดงว่าเริ่มเข้าใจกันยัง AE ออกเสียง AE ออกเสียง ออกสระเท่ากับสระ A นะฮะ เดี๋ยวไปดูตัวนี้ต่อไป เจอไปก็ แน่ ลองหัดอ่านดูสิ ลองอ่านดูสิ สังเกตนะฮะว่าตัว e จะอยู่สุดท้ายเลยเนาะ ตัว e จะอยู่สุดท้ายนะฮะมีตัวมาขั้นนะ e จะเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ นี่ มีตัวมาขั้น a และ e แสดงว่าออกเสียงเป็นสระ a นะครับสระ a จำเลยนะ นี่ อ้าวมี ลืมพยัญชนะผสมด้วยเนาะ ที่เราเคยเรียนมาแล้วใน EP ที่ผ่านมาที่ครูเคยสอน นะครับ เอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย เดี๋ยวจะได้มาอ่านครั้งเดียวมันจะได้ จำง่ายขึ้น อ่ะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้ก็ออกเสียงเป็นอะไร เป็นสระเอหมดเลยเพราะว่าเป็นสระเอหมดเลยนะครับเพราะว่ามี A และ E มีตัวมาขั้น A และ E เนาะคือตัว T ตัวนี้นะครับในคำแรกเลยออกเสียงเป็นสระ A นะครับไปดูเอาคำนี้ออกเสียงว่า G เกเจอเท่ากับกอไก่ สระ A ตัวสะกด T ถือทอทหารนะครับ อันนี้ออกเสียงว่า gate yes gate gate แปลว่าประตูนะครับ นี่ gate ออกเสียงยาวนะครับออกเสียงยาว ออกเสียงยาวเนาะแปลว่าประตูที่เราจะเจอตาม สนามบินหรืออะไรต่างๆนะครับหรือสถานที่แข่งกีฬาฟุตบอลพวกนี้จะมี gate 1 gate 2 พวกนี้นะครับ ตัวต่อไปล่ะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวแรกพยัญชนะ ตัวที่สองสระ และก็ตัวที่สามคือตัวสะกด เนี่ย ตัวนี้ v v v เท่ากับวแหวนสระ a เพราะว่ามี v มาขั้น a และ e เลยออกเสียงเป็นสระ a นะครับ และก็วแหวน ออกเสียงเป็น ออกเสียงเป็น v v นะครับเอาฟันบนแตะริมฝีปากล่างเนาะเลยออกเสียงว่า wave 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 แปลว่า คลื่นนะครับคลื่น เราเล่นเว็บกันหน่อยเล่นคลื่นกันหน่อยประมาณนี้นะครับ คลื่นหรือโบกมือพวกนี้ครับจะโบกมือเนาะ ตัวต่อไปล่ะ R เท่ากับ เป็นธาตุต้น R เท่ากับ รอเรือสระ A และก็ตัวสะกด CE เมื่อกี้ เรียนเมื่อกี้ CE เท่ากับซอโซนะครับ รวมกันเป็นมาเขียนใหม่เป็น race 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 ตัวนี้แปลว่าแข่ง การแข่งขันนะครับ racing นะครับ การแข่งขัน ตัวต่อไป เป็นธาตุต้นเท่ากับตัว C C เท่ากับ C ออกเสียงเป็นเคคอควายสระ A ตัวสะกด M M เหมือนมอม้า ตัวนี้ออกเสียงว่า เคมออกเสียงยาวนะเคมแปลว่ามา จากช่องที่ สองของคำว่าคำเนาะคำเคมคำครับแปลว่ามา ตัวต่อนี้ จะมีพยัญชนะต้นเนาะพยัญชนะต้นที่เป็น อักษรควบที่เราเรียนไปแล้วนะครับอักษรควบ SN ออกเสียงเป็น sn นะครับ sn ออกเสียง <coughs> โทษทีครับ sn S เท่ากับสอเสือสอโซ่สออะไรก็ได้เนาะแต่เป็นสอเสือ sn เขียนติดกันนะ N เท่ากับนอหนู S เท่ากับสอเสือสอเสือนอหนูเขียนต่อกันไหมสอเสือนอหนู สระอะไร A E ขั้น สระ A แล้วก็ตัวสะกดตัวนี้ K คือคอควายออกเสียงเป็น เสียงยาว snake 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 อันนี้ก็แล้วกันแปลว่า งูถูกต้องครับ และตัวสุดท้าย L เท่ากับเป็นชาต้น L เท่ากับลอลิง สระ สระ A แล้วก็ตัวสะกดเนี่ยตัวสะกดตัวนี้ ตัวสะกด N เท่ากับนอหนู N นอหนูออกเสียงคำว่า เลน เลนแปลว่า ช่องถนนนะครับช่องถนน ช่องถนนที่มีคำว่าไบเลนอะไรพวกนี้ครับจะถนนเฉพาะจักรยานอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็น สระนะครับ เขาเรียกว่า สระ ผสมเนาะสระผสมระหว่าง A และ E สระผสม A และ E ออกเสียงเป็น A ออกเสียงยาวนะครับ A ออกเสียงยาวเนาะ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวครูขอจบการสอนในเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจไปกดคอมเมนต์ข้างล่างเลยเดี๋ยวไปถามได้เดี๋ยวครูจะเข้าไปตอบให้ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วชอบใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย